สิ้นสุดการรอคอยชาวขอบสนามจีจีถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดให้จัดทีมแฟนตาซีชิงเงินกันหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์ย้ำอีกครั้งแจกหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์เพียงเก้าสิบเก้าบาทชำระเงินง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนแอปขอบสนามจีจีจะพาทุกคนเข้าสู่โลกแห่งฟุตบอลอย่างแท้จริงทั้งคอลัมน์ที่คุณไม่เคยอ่านจากที่ไหนมาก่อนรวมไปถึงข่าวฟุตบอลจัดหนักจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมการจัดทีมชิงเงินล้านเริ่มต้นวันที่หกกุมภาพันธ์นี้ขอบสนามจีจีโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS Android และ พี ซี คุณเองเป็นเจ้าของเงินล้านได้ง่ายๆขอให้โชคดีครับ ตอนนี้ดูเหมือนชื่อของเซอร์คิโอ อาเกโรกำลังจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรบาร์เซโลนาหลังจากโจนลาปอต้าได้เข้ามาเป็นประธานสโมสรคนใหม่ซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือการพยายามมัดใจลีโอเนล Messi ให้อยู่กับทีมต่อไปว่ากันว่าตอนนี้ได้มีการพูดคุยกับเออร์นันเอเรเกราเอเย่นส่วนตัวของพี่บ่าวกุลแล้วด้วยซึ่งวันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรียมาเล่าอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับนั่นคือการวิเคราะห์ถึงข้อดีและข้อเสียถ้าหากบาซ่าตัดสินใจไปคว้ากระชากตัวเซอร์คิโอ อาเกโรมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้มันจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามข้อดีข้อเสียของมันกันเลยครับเริ่มจากข้อดีต้องบอกว่าท่ามกลางปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับบาซ่ามีหนี้สินค้างเติ่งอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านยูโรซึ่งการวางแผนจะทำอะไรสักอย่างแน่นอนว่ามันต้องตัดสินใจให้ดีและรอบคอบหากจะมองในมุมของการเสริมทัพถ้าเกิดบาซ่าจะได้นักเตะตัวดีๆมาสักคนโดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่แดงเดียวก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจซึ่งตัวของพี่บ่าวเซอร์เคโอ อาเกโรถือว่าอยู่ในข่ายดังกล่าวเพราะพี่แกกำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้และดูจากรูปการแล้วทางต้นสังกัดเรือใบสีฟ้าน่าจะยอมเสียพี่บ่าวคนนี้ไปแบบฟรีๆเนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยที่รับอยู่ สองแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์บางทีด้วยอายุที่ปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแบบนี้อาเกโรอาจจะจำใจต้องยอมหั่นค่าเหนื่อยลงเพื่อแลกกับโอกาสการสวมยูนิฟอร์มบาซ่าก็เป็นได้ เรื่องที่สองเป็นเพื่อนรักของ Messi ในขณะที่ Messi ยังคงปักหลักอยู่กับบาซ่าตลอดช่วงที่ผ่านมานะครับเขาต้องสูญเสียเพื่อนรักไปแล้วหลายคนไล่ตั้งแต่พี่เชสฟาเบกาสชาบีเฮอร์นันเดส อังเดสอิเนสตาเนม่าและรายล่าสุดก็คือหลุยส์ซัวเรสซึ่งบางทีการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซเคโออาเกโรน่าจะสร้าง impact ให้กับ Messi พอสมควรนะครับทั้งเรื่องการันตีว่าเขาจะไม่ไปไหนพร้อมกับเพิ่มความสุขในการค้าแข่งให้กับเขาเพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าทั้ง Messi และกุนเป็นเพื่อนรักที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเรื่องของความสนิทสนมซีปึกไม่ต้องพูดอะไรให้มากนักแค่มองตาก็รู้ใจกันแล้วเชื่อเหมือนกันว่าถ้าบาซ่าได้พี่บ่าวมายังไง Messi อยู่ต่อแน่นอนประเด็นที่สามเขาเป็นยอดกองหน้าแน่นอนว่าพี่บ่าวได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้ายอดดาวยิงที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกลูกหนังเขาเป็นดาวยิงสูงสุดของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เรื่องของความเป็นเพชฌฆาตในการล่าสกอร์น่าจะเป็นบทพิสูจน์ที่ว่าไม่มีใครสามารถตั้งข้อกังขาในเรื่องศักยภาพฝีตีนได้ก็อย่างที่บอกเขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของเรือใบสีฟ้าที่สองร้อยห้าสิบหกประตูแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ปีนี้พี่บ่าวกุลเจอปัญหาโรคเดี้ยงเล่นงานไม่งั้นพี่แกทำลายสถิติไปได้มากกว่านี้แหละล่ะครับ ข้ามมาดูข้อเสียกันบ้างในเรื่องของอายุการใช้งานอย่างที่ทุกคนรู้ว่าพี่บ่าวตอนนี้อายุปาเข้าไป สามสิบสาม ปีแล้วคำถามก็คือบาซ่าในยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลงและสร้างทีมขึ้นมาใหม่การสร้างความคาดหวังในตัวนักเตะที่อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพมันยังจะสร้างผลดีให้กับทีมได้ขนาดไหนเราจะได้เห็นเซร์คิโอ อาเกโรคนที่ระเบิดสกอร์ได้แบบกระจุยกระจายที่เรือใบสีฟ้าจะข้ามมายิงกระจุยเหมือนที่ผ่านๆมาได้หรือไม่เพราะว่าเราไม่ได้เห็นฟอร์มระดับนั้นมาเป็นปีแล้วเรื่องที่สองอาการบาดเจ็บอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาต้องไต่ตรองมองให้ดีนะครับถึงการสัญญาคว้าตัวเซร์คิโอ อาเกโรนั่นคือเรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพและอาการบาดเจ็บพี่บ่าวนะครับเข่าพี่แกเพิ่งได้รับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บไปเมื่อเก้าเดือนที่แล้วก่อนจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ในซีซั่นนี้ก็ดีเลนานอยู่เหมือนกันมิหนำซ้ำพอกลับมาได้แป๊บเดียวก็เจอโรคเลี่ยงแทรกแซงและเข้ามาถามไถ่อยู่บ่อยๆอีกซึ่งตรงนี้บาซ่าก็ต้องคิดแหละครับว่ามันดูเป็นเรื่องที่จะเสี่ยงเกินไปหรือไม่ถ้าเกิดจะหวังผลกับนักเตะในวัยสามสิบสามปีที่ได้รับบาดเจ็บมามากถึงยี่สิบครั้งตั้งแต่ปีสองพันสิบสองซึ่งคำถามหลายๆคนมันก็เกิดขึ้นว่าพี่บ่าวจะมาทำอะไรบ้างที่นี่ซึ่งจากการเปิดเผยของสื่อต่างประเทศอย่างมาก้านะครับพวกเขามองว่าการเซ็นสัญญาคว้าตัวเซร์คิโอ อาเกโรน่าจะเอามาเป็นตัวอะไหล่สำรองมากกว่าเหมือนกับมาตินแบรนเวตส่วนพวกลีโอเนล Messi อันซูฟาติอองตวนกริสมันและอุสมานเดเบเล่น่าจะได้โอกาสเป็นตัวเลือกอันดับแรกเหนือพี่บ่าวเหมือนเดิมแต่อย่างไรก็ตามนะครับส่วนตัวมองว่าถ้าหากพี่บ่าวดันทะลึ่งกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างที่เคยยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำมีความฟิตที่สมบูรณ์และก็มีส่วนสำคัญสร้าง impact ให้กับบาร์เซโลนาได้อย่างมากมายดูแล้วรับประกันว่ายังไงก็ตัวจริงส่วนเรื่องของการจัดทัพหน้าถ้าจะให้ work จริงๆก็คงต้องเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง กองหน้าใช้กริสมันยืนคู่กุนโดยมี Messi เป็นตัวสร้างสรรค์เกมหรือจะเป็น สี่ สี่ สอง ปีกซ้ายปีกขวาก็เป็นเดมเบเล่กับฟาติหน้าคู่ใช้อาเกโรและ Messi บอกเลยว่าอันนี้ก็ดู win-win สำหรับทุกฝ่ายแล้วคุณล่ะครับในฐานะแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับถ้าหากพี่บ่าวจะไปบาซ่าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ